สวัสดีครับอยู่กับช่อง พี่ปลื้มคันเร่งจมนะครับวันนี้ พามาดู พี่ใหญ่นะครับ เป็นไงล่ะครับสวยไหมครับ นี่ครับ รุ่นอะไรครับเนี่ย คันนี้เอาไปทำมาใหม่ครับ ซื้อแค่ หัว มาครับคัสซีมาต่อที่ไทย คันนี้เป็นหัวนอก สวยไหมเอ่ย S700 สุดมากคันนี้หน้าเลด การชนเลดเลย คันนี้ สีหัวทำมาใหม่นะครับ คัสซีไทยคันนี้ งานก็ ไม่อยากพูดนะดูเอาเอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูครับ ครับดูผลงานครับการต่อ คัสซี พ่นมาแบบนี้เลยพวกกระทะรอดู สเต็ปการต่อ ฝีมือจะต่างกันเห็นๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรถของเฮียแปะทีนะครับ เงินเหลือครับแกน่าจะต่อมาเล่นๆ เพราะรถแกเยอะแล้วจอดทิ้งจนเป็นสุสานรถละ ดูงานครับ ตัวนี้เป็นสองเพลาครับ งานสีก็โอ้ไม่อยากพูดนะดูเอาเอง เดี๋ยวพูดไปก็ดราม่าอีก ดูสเต็ปการจัดบังฝุ่น อันนี้อู่ไหนไม่รู้นะไม่รู้อู่ไหนต่อมา สีก็พ่นมาอย่างนี้เลย ไฟท้ายอะไรก็มีมา แต่คัสซีเป็นคัสซีไทยนะ ดูการพ่นสี แต่คันนี้ภายในสวยนะ นี่ครับก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรนะ ว่าหล่อนะ เดิมๆใหญ่สูงมากเลย อันนั้นอีกหัวครับ คันนั้นก็หัว S700 เหมือนกัน สีน้ำเงินซื้อมาแบบนี้เลยมีแต่หัว เขาตัดมาครึ่งท่อนเลย คันนั้นก็เป็นเมกา อยู่ไกล มีใครอยากดูภายในไหมเอ่ย สเต็ปการเดินท่อ น่าจะเป็นท่อแต่งหรือเปล่า เดี๋ยวพามาดูภายใน นี่เลย เดิมๆจากญี่ปุ่น ดูขอบ งานก็ดูเองครับไม่ค่อยอยากพูดสักเท่าไหร่ ภายในครับเดิมๆเลย นี่ครับ ผมว่าสวยนะ เกียร์ก็น่าจะเป็นตัวนี้เขาเรียกเกียร์อะไรธรรมดาหรือเปล่าผมไม่รู้จักเหมือนกัน คอนโซลภายใน ตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่เลย ร้อนร้อนโอ้ ดูจากการมองรอบๆนะครับ เห็นรอบเลย ไม่อะไรเดิมหมดทุกอย่าง ครับลงแล้วโอ้ร้อน ตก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  สีหัวถ้ามาดูของจริงอ่ะ ผมไม่อยากจะพูดนะให้ดูเอง นี่ ยางรอ นี่คันนี้ผมมาซ่อมคันนี้คันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่ เตรียมยกเครื่องลง ตัวนี้เป็นเครื่องสำรอง เฮียแกซื้อมา 90,000 นั่นเนี่ย บอกผมที่ไหนผมยังไม่เชื่อเลย เครื่องอะไรไม่รู้เนี่ย เขาดูกันยังไง เนี่ย น่าจะเป็นอะไร279 KW นะ ไม่รู้กี่แรง เป็นเครื่องความเร็ว ซื้อมา 90,000 บาทนี่ครับ คันนี้เครื่องมีปัญหาซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่จบไม่ให้ช่างเก่าเขาซ่อมมา ไม่จบ ซ่อมไม่ถูกจุด พอมาเช็คดูเป็นไอ้ ลูกยางปลอกไลเนอร์ สูบหนึ่งนะครับขาดทำให้น้ำเข้าเครื่อง ตัวนี้เป็นนิสสัน UD รอพรุ่งนี้จะเอาเคนยก ของเฮียครับระดับเฮียครับ แค่นี้ก็เศษเงิน โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอแล้วแค่นี้แหละจะไปแล้ว เอามาให้ดูพี่ใหญ่อีกนิดหนึ่งก่อน อย่าลืมแบบกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแบบช่องทำช่องใหม่ ก็อย่าลืมฝากผลงานเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ